จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวพบว่ามีการลาดตระเวนทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับแต่มาจนถึงขณะนี้ยังไม่พบความเคลื่อนไหวของเสี่ยแป้งครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านไร่ตกหมู่ 4 ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งพื้นที่จุดดังกล่าวอยู่ติดกับเทือกเขาบรรทัดเป็นเขตรอยต่อกับบ้านท่าช้างและน้ำตกหม่อมจุ้ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทะเลน้อยนะครับตั้งจุดสกัดอยู่บริเวณเชิงเขาสนับสนุนภารกิจเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนจากการลงพื้นที่พบว่าเจ้าหน้าที่นั้นมีการตั้งแคมป์พักแรมกันอยู่ในป่านะครับโดยมีการใช้ขนำของชาวบ้านเป็นจุดพักผ่อนและผูกเปลนอน บรรยากาศเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ได้มีการเดินลาดตระเวนและตรวจตราในป่าตามแนวเชิงเขาบรรทัดนะครับมีการเดินลาดตระเวนในช่วงกลางคืนนั้นจะยากลำบากกว่าการเดินในช่วงกลางวันเนื่องจากพื้นที่จะมืดนอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาออกหากินของสัตว์เลื้อยคลานมีพิษจำพวกงูและตะขาบเจ้าหน้าที่ต้องใช้ไฟฉายเพื่อความส่องสว่างแต่มาจนถึงขณะนี้นะครับยังไม่พบความผิดปกติอดีตพรานป่าในพื้นที่นะครับคือนายประเกื้อเปิดเผยว่าในอดีตเมื่อ 20 ปีก่อนเคยเข้าไปล่าสัตว์ในเทือกเขาบรรทัดอยู่บ่อยครั้งส่วนตัวไม่ได้รู้สึกกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและยังคงใช้ชีวิตตามปกตินะครับเพราะเชื่อว่าเสี่ยแป้งจะไม่ลงเขาทางด้านนี้อย่างแน่นอนแต่คาดว่าเสี่ยแป้งน่าจะเลือกใช้เส้นทางอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างเพราะถึงแม้ระยะทางจะใกล้เคียงกันแต่สภาพพื้นที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงโดยเทือกเขาฝั่งทางหมู่บ้านท่าช้างหรือบ้านไร่ตกจะมีความลาดชันและมีหุบเหวนอกจากนี้ยังมีลำธารน้ำขนาดใหญ่ถือเป็นอุปสรรคสำคัญในการเดินทางแต่ฝั่งอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างจะเดินง่ายกว่าเนื่องจากภูเขามีความลาดชันน้อยกว่านายประเกื้อยังบอกอีกนะครับว่าเทือกเขาบรรทัดมีความอุดมสมบูรณ์สูงมีสัตว์ป่าหลายชนิดทั้งเสือหมีหมูป่าลิงนอกจากนี้ยังมีสัตว์เลื้อยคลานมีพิษทั้งงูจงอางงูเห่างูกระปะแต่ธรรมชาติของสัตว์ป่าจะกลัวคนนะครับซึ่งเส้นทางอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างจะเป็นจุดที่ชาวบ้านมักจะขึ้นไปหาของป่าอยู่เป็นประจำดังนั้นสัตว์ป่าจะน้อยกว่าแถบนี้ครับ
มาผมมั่นใจมันดีว่าคือตานี้ไม่ลงมาเน่ปนาน จะไม่กลัวคือคนตัวนี้ไม่กลัวก็ถือว่าไม่ลงมาเน่ หลาจันหมากตั้งเดินเบอร์นี้ตั้งว่ามันลอยขึ้นไปทางนี้เถอะเนี่ยทางไปอย่างนี้ก็ไปนะขึ้นเขาเป็น ช่วงวันต่อตึงไปจานตั้งไปทางนี้ตั้งไปทางนู้น8 ชั่วโมงไม่เกิน ผมว่าตั้งว่าหลอดกับมัน ไม่รู้ผมไล่วันจังเลยนี่ มันนึ่งข้าวเบิกคนกินข้าวนี่เบอร์เราไม่ได้กินนักเบอร์เหนื่อยตาย